อ่ะสวัสดีครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Dragon Nest นะครับผม Rebirth of Legend นะครับสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปลงดันนะครับผมฟาร์มหาของสีส้มกันนะครับ หรือของ Legendary นะครับผมแต่ว่าก่อนอื่นนะครับผมยังไงก็สำหรับใครที่เข้ามาแล้วเนี่ย ก็อย่าลืมนะครับผมกดดาวน์โหลดที่ใต้ description ได้เลยนะครับ ก่อนอื่นในวันนี้ผมมีชุดแฟชั่นมา สาม ชุดนะครับผมเรามาลองดูนะครับว่าอันไหนมันเฟี้ยวฟ้าวกว่ากันนะครับผมเฮ้ยชุดนี้ยังกับชุดเล่น surfboard นะครับผมมาเป็นเด็กแรปเปอร์เลยนะครับผมไหนลองดูชุดต่อไปครับปึ๊บนั่นนะอันนี้มาออกแนวแบบว่าคุณชายอยู่ในคฤหาสน์หรูเอ้ยอันนี้แล้วกันนะครับผมมีด้วยกันสามชุดนะครับโอเคผมชอบอันนี้สุดแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปโซโล่ดันมิโนทอร์กันเลยแล้วกันนะครับซึ่งเป็นดันที่บอกเลยว่าก็ยากครับผมตึงมือกันเลยทีเดียวนะครับผมจะลงแบบสี่คนก็ได้หรือจะลงแบบท้าทายกว่าเดิมนะครับก็ลงแบบคนเดียวนะครับผมโอเคนะครับระหว่างทางก็ชมบรรยากาศรอบๆกันไปก่อนนะครับแล้วเราก็มาถึง dungeon เรียบร้อยแล้วนะครับลังมิโนทอร์นะครับผมโอเคนะครับ <coughs> เออเราจะเริ่มลงจากอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับรังมิโนทอร์นะครับผมซึ่งอันแรกเนี่ยนะครับก็บังคับลงนะครับแบบง่ายนะครับไปดูครับผมว่ารูปร่างหน้าตาลักษณะเป็นแบบไหนนะครับเราคุ้นเคยกันอยู่หรือเปล่าไปครับผมตืดตืดตืดหลับครับผมกลัวหลับได้ดิจัดให้ครับชุดใหญ่ไฟกระพริบโอ้เข้าให้หนึ่งดอกโอเคไปครับผมนั่นแน่ข้างหน้านี่แหละครับผมเรียกว่าห้องเชือดโอเคไปต่อดีครับผมขาด skill ไปก่อนเลยครับผมโอ้เข้าให้หลบก่อนครับผมถ้าเราโดนชนนี่บอกเลยว่ากระเด็นกระดอนโอเคต่อไปก็จะเป็น stage ต่อไปนะครับผมไปครับนี่แหละครับผม เข้าให้ โดดหลบก่อน ไอตัวนักเวทนี่เราต้องหลบให้ดีเลยนะครับไม่งั้นนี่โดนช็อตนี่บอกเลยว่ายาว โอเคข้าม stage ครับผม หวานเจี๊ยบ จบแล้วนะครับผมสำหรับแบบง่ายก็อย่างว่าครับก็มันแบบง่ายครับ เดี๋ยวผมจะลงแบบ step ต่อไปเลยแล้วกันนะครับแต่ว่าเรารับของกันก่อนครับดูดิครับว่ารอบนี้จะได้อะไรบ้างครับผม ปั๊บวัตถุดิบ ได้กี่ชิ้นยี่สิบฮะเราสร้างของเพิ่มได้แล้วครับผม ต่อไปครับมันมีให้ลุ้นอีก step หนึ่งครับผมก็คือนี่ครับที่กล่องครับ โชเดะอ่าแน่มีเด้งมา เป็นวัตถุดิบอะดิ โอ้ยเป็นของคนละอาชีพครับจบแล้ว <laughs> และแล้วเราก็ไม่ได้ของอาชีพเรานะครับแต่เราได้วัตถุดิบในการทำมานะครับผม โอเคนะครับ นี่นะครับเราได้วัตถุดิบในการทำเสื้อมาครับแล้วก็ถุงมือ นะครับเดี๋ยวเราดูก่อนว่าตอนนี้เรามีอะไรบ้างนะครับก็คลิปนี้ก็คราฟของมาด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวก็ลงต่อนะครับผม เอ่อกดดูของในตัวก่อนครับเราขาดอะไรครับมือกับเสื้อนะครับ อ่ะเราสามารถสร้างได้ทั้งมือทั้งเสื้อเลยครับตอนนี้ โอเคนะครับข้ามขั้นตอนนะครับกดสร้างครับ เรียบร้อยเราได้มือมาแล้วครับ โอเค เท่ากับว่าตอนนี้เราใส่มือหรือยังเอ่ย นี่ไง สวมใส่ครับอ่ามาแล้วครับตอนนี้เราขาดแค่เสื้ออย่างเดียวนะครับผมเราไปลงดันกันต่อครับผมสำหรับรังมิโนทอร์นะครับผมไปครับอันนี้คือเป็นแบบ ขั้นกลางนะครับความยากระดับกลางครับผมไปครับ บอกเลยว่าลงดันกันแบบจุกๆต่อเนื่องนะครับผม stage ต่อไปเนี่ยก็จะไม่เหมือนเดิมนะครับอ่าไอ้ตรงนี้เนี่ยต้องระวังให้ดีเลยนะครับผมไอ้ตัวผู้หญิงสองตัวนี้นะครับผม โอเคนะครับผ่าน skill ไปก่อนเลยครับ บอกเลยว่าไอ้นี่ตัวยุ่งยากครับ โอเคสวยเราเก็บมันไปแล้วครับ ว่ารัวครับรัวรัวจังหวะนี้ต้องรัวครับใส่ได้ต้องรีบใส่ครับผม ตัวดำนี่แหละครับผมผู้ที่ถูกเลือก โอ้ย ดีนะกิ้งออกทัน โอ้ยโอ้ย โอ้ยลบโอ้โหเรียบร้อยดีนะครับมันกระโดดกลางอากาศ มันข้างครับมันข้างครับ โอเค เรียบร้อยนะครับผม สำหรับ stage ที่สองนะครับผมเราก็ลงผ่านไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราได้หนังมาเพิ่มแล้วนะครับผม นะอย่างที่บอกครับผม dungeon นี้มีเอาไว้ฟาร์มของ legend หรือว่าของเซตนั่นเองนะครับผมที่หลายคนสอบถามมานะครับก็ลงให้ดูแล้วนะครับผมได้หนังมาอีกยี่สิบอันครับผม เออได้หนังเพิ่มมาอีกยี่สิบอัน เราไปเปิดของดูครับว่าได้อะไรบ้าง จ๊ะเอ๋ นั่นแน่มีถุงมือคนละอาชีพอยู่แล้วครับ โอ้ my god ไงดีครับเนี่ย ได้คนละอาชีพครับซึ่งเรายังคราฟไม่ได้นะครับผมเออของส่วนใหญ่ก็อย่างที่บอกครับมันจะค้าอาชีพนะครับมันไม่ใช่ว่าเราลงแล้วจะได้ของอาชีพเราเท่านั้นนะครับผมโอเคครับเราไปลง stage สุดท้ายครับสำหรับรังมิโนทอร์แบบยากสุดๆนะครับไปครับผม ซึ่งอันนี้เนี่ยน่าจะน่าจะเจอกับบอสแล้วนะครับผมนั่นไงนะครับสวัสดี สวัสดีครับบอส โอ้ยบอสวิ่งวิ่ง นี่กระโดดเตะไปสองทีครับผม อุ้ย มีเจ็บอยู่นะครับ โดนตันหลบครับ เราต้องได้เราต้องรีบออกครับผม ใส่โคนใส่ไหมครับผม ป่านี้อัดมุม วิ่งครับผม โอ้พี่ก็โมโหครับผมเฟี้ยงขวานใหญ่เลยเฮ้ย ครับเกือบเกือบ เวรแล้วครับ เวลามันคำรามเราจะเหมือนกับว่าติดใบอะครับผมเราจะไม่สามารถใช้ skill ได้ครับ โอเคได้จังหวะครับได้จังหวะเอาซะหน่อยครับ เอาซะโอ๊ยโอ้โหเราเสียดาย skill เลยครับผมยังเหลือไซโคนครับผม โอ้ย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  โอ้โห หมดกัน ไปโดนไฟครับโดนมา โกไปครับปั๊บปั๊บเขาให้เพิ่มแรงไปอีกทีนึง สวยเราไม่โดนครับรอบนี้ เราหลบออกมาได้ครับกระโดดหนีไปหนึ่งทีปาเขาให้ ใส่โคนสายไปอีกทีหนึ่งครับ จังหวะนี้นะครับจังหวะนี้นะครับใส่แรงใส่แรงใส่แรงกระโดดเตะสองทีปั๊บกระโดดลง นั่นแน่ไม่ทัน โอ้ยวิ่ง วิ่งครับวิ่งครับวิ่งครับอย่างนี้วิ่งครับโกยครับผมโกยก่อนใส่โคนใส่ไปครับ ปั๊บเขาให้โอ้ยโอ้โหผิดทางเลยโอ้ห่วงหนี โบเรียบร้อยครับผมจบครับสำหรับ stage สุดท้ายนะครับผมและนี่แหละครับสำหรับวิธีการลงดันมิโนทอร์นะครับผม เฮ้ยรอบนี้ผมได้กระดูกด้วยครับน่าจะสร้างอาวุธเพิ่มได้นะครับผม โอเคนะครับผมปั๊บได้กระดูกมาอีกสามสิบอันเมื่อกี้ผมเห็นเพราะว่ามีเด้งเข้าตัวมาอีกสิบอันนะ เออเราอาจจะได้ครับอาวุธดูกันด้วยนะครับผม จ้าเอ๋ได้อะไรครับเนี่ย ทำไมผมได้แต่ของอาชีพอื่นนะครับผม <laughs> ออกไปครับ เราออกไปดูกันครับผมเออไหนๆก็ฟาร์มเองนะครับผมลงเองฟาร์มเองแล้วก็สร้างของเองนักเลงพอนะครับผมอ่ะ เฮ้ยเราสร้างอาวุธได้แล้วครับ มาครับอาวุธหลักครับ กดหลอมมาเลยครับอ่าได้ขั้นที่หนึ่งใช่ไหมครับแล้วทีนี้เนี่ยผมมาได้แปลนขั้นสองมาแล้วนะครับเราสามารถเอาแปลนขั้นที่สองเนี่ยอ่ามาทำเป็นอาวุธขั้นสองได้เลยนะครับเพราะว่าผมมีแปลนอยู่ในตัวแล้ว drop มาเรียบร้อยครับ โอ้ย เอาเรื่องจัดอ่ะ ตีบวกเลยครับ เฮ้ยโอ้โหค่าแอนิเมชันนี่ครับระดับนี้ ตั้งเขาให้ ตีบวกก็ไม่น่าจะยากนะครับ เฮ้ยไปเด้ไปเด้ ไปได้หินแล้วเหลือๆนาย ตังหมด <laughs> โอเคเราต้องไปนั่งฟาร์มตังใหม่ก่อนนะครับผมโอเคนะตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่า ในตัวผมเนี่ยก็เกือบครบแล้วนะครับผมอ่าและนี่ก็เป็นวิธีการลงดันนะครับผมสำหรับดันมิโนทอร์นะครับยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับผม Dragon Nest Legend of Rebirth นะครับผมใครสนใจจะดาวน์โหลดยังไงก็กดที่ลิงก์ด้านใต้ได้เลยนะครับผม บ๊ายบายครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ จุ๊บจุ๊บ